มีหันปีไปเตะทำเปิ้นจากสวดมนต์ข้ามปี 5 ทุ่มเกิงถึงเที่ยงคืน ช่วงเวลาที่รอให้ถึงเวลาเที่ยงคืนน่ะก็นิมนต์ตุ๊เจ้าไปเตะทำขั้นเวลา 4 ทุ่ม จนถึง 5 ทุ่มเกิงประมาณชั่วโมงเกิงเตะทำเพื่อขั้นเวลาฟังธรรมแล้วก็จะสวดมนต์กัน ระหว่างนั่งรถจากแม่ริมมาหางานเนี่ยตั้งสันปะตองแม่วางเนี่ย ผ่านร้านอาหาร ผ่านคาราโอเกะ ผ่านตึกผ่านบ้านคนเป็นหมื่นเป็นพันหลัง แต่ละตี้พี่น้องศรัทธาทั้งหลายโป้ตัวคนสุ่มกันเป็นหมู่เป็นหมู่ ถ้ามีโรคโควิดให้มันได้กินกันเนาะ ฮ้องเพลงก็มีเต้นก็มีโป้โถเป็นม่วนเป็นงานเอ็กใส่เอ็กใส่ฮ้องเพลงใส่ไมค์ม่วนกันมีความสุขกินเหล้าโหฮิโหหิวชัยโยกัน ไปพอที่เปิ้นเทศทำสวดมนต์ข้ามปีอ๋อไอ้มีกับคนเฒ่างอมเงาะงอนงอ นุ่งผ้าขาวปากสั่นงอนงอนไปสวดมนต์กับเปิ้น หมู่ที่ไปวัดได้บอกให้ไปปุ่มไปกินเหล้ากินเบียร์อยู่ตามบ้านตามจองมีความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีหรอก ตอนจะกินพี่น้องสัตว์อะไรฮ้องกันมาถึงบ้าน โต๊ะเก้าอี้มีไหนโคนมามีวัด เป็น 2-3 รอบขนมาคน 3-4 คนช่วยกันยกช่วยกันขนไปซิปช่วยกันขนมาช่วยกันจัด ลองป้นเตี้ยงคืนแล้วบ่อผู้แต่ต้มตั้มต้มตั้มฉลองปีใหม่ใช้โยกันร้อยวันพวกไปพอเตอะตามึงมังมึงมัง ฝั่งเก็บเก้าอี้โต๊ะมาส่งวัด2 คน 3 คนจม กินด้วยกันเป็นหมู่ม่วนด้วยกันเป็นหมู่ถึงตาคนโคมาส่งวัด2 คนอิดหิมตายหิว่าอีหรอ ก็ไพ่เคสู่เขากินอีหรอใจขึ้นนะ ก็เดี๋ยวมาละควายมา ร้านเหล้ามาตัวเงินละ ร้านน้ำแข็งมาตัวเอาละของกินมาเสี่ยงไปละเป็นหนี้ข้ามมาไป 3-4 เดือนก็จะซ่ายเสี่ยงม่วนคืนเดียวเป็นน้องสัตว์ทั้งหลายเป็นหนี้ไปเป็นเดือนเพราะอย่าง เสี่ยงกันเราไม่จะถูกเหล้าเบียร์หมดเนี่ยตัวเจ้าไปพอราคาที่เซเว่น ใครเคยไปซื้อของที่เซเว่นนี่นะลองมายืนหมดเถอะ ที่เคาน์เตอร์เวลาเขาไปซื้อของเขาไปจ่ายตังค์เขาจะคิดเงินจ่ายสตางค์นะ เขาจะมาจ้างเนี่ยหลังพนักงานจะมีแผงเหล้ายายเป็นแหลบตาเขาถึงพอปะโลขวดนั่น700ปลายก่อนมึงว่ามา ขวดนั่นปันปลายโหมันกินแล้วมันขึ้นฟ้าก็บันไดบ่อันนั้นให้เหล้าไทยนะ200ปลายนะพอราคาเป็นนะ ถ้าจะวัดสมมุติบ่ได้ตู้เจ้าจะซื้อเหล้าขวดละ 2,000 น่ะ จะต้องไปเทศทำกี่เตื้อนะถึงได้ขวดหมดแล้ว แล้วก็กินสุมาเตอะก็เป็นหนี้เป็นสินเสี่ยงสตังค์บัดดอกบ่ได้อันที่จริงห้ามนะไผก็กินก็กินไปเตอะไปเจตังผู้เจ้ามีปัญญากินก็กินไปเตอะหลายคนอย่ามาว่าก็ตั้งเปิ้นไปเดือดร้อนอย่างก็เปิ้นพี่น้องสตางค์ไผก็กินก็กินไปเตอะตุ้มว่าอย่าง สตางค์ไผ่กับใจสตางค์ตู้เจ้าตังสตางค์พี่น้องนั้นนะจะได้เดือดร้อนตัวเพียงแต่มาอู้ให้ฟังว่า จะไปม่วนจนลืมความทุกข์ พี่น้องศรัทธาทั้งหลายอย่างว่านะ คนเราล้วนปรารถนาความสุขทุกคนใครม่วนใครงันกัน คนเราพี่น้องศรัทธาเกิดมาเนี่ยอย่างก็ตามถ้าเป็นความม่วนความงานความสุขม่วนชอบกันลองพอเถอะลองมีกินแขกแต่งงานบ้านใต้บ้านเหนือมีดนตรีมีลำวงนี่นะ ก็มีศพอยู่วัดนี่นะ เขาจะไปที่ไหนอ๋อ เราเปิ้นจนไปฟังธรรมเขาไปฟังธรรมที่ไหนอ่ะที่วัดเฮาเนี่ยกะงานศพศพไผ่ศพแม่วิริยานี่เขาบะจวนมึงว่า ไผ่บ่บอกไป ก็เฮือนใหม่แต่งงานเพิ่มจะหาจะจวนจะบอกล่นไปกินแล้วไปเที่ยงคืนตีหนึ่งมันจะปีก ที่ไปจวนไปบุญไปกุศลใครสนใจนี่ไปเสี่ยงไปกินนะปะโถพี่น้องสัตว์นางหลายเหมือนม่วนเหมือนงั้นพี่น้องเราพอเถอะคนเราชอบความสุขสนุกสนาน ตู้เจ้าไปเทศทำหลายที่พี่น้องสัตว์นางหลายชอบ ฮักพิธีกร หมายถึงที่อื่นนะบ้านเฮานี้ต้องแก้ไขอยู่อย่างหนึ่ง พิธีกรนะสัตว์พี่น้องไปที่อื่นนะโอ้ตู้เจ้าไปดีฮัก หันตู้เจ้าเตียวเข้ามาพิธีกรเปียไม้แล้วลูก ประกาศพี่น้องสถานนะครับตอนนี้พระสงฆ์องค์ที่แสดงธรรมเดินทางมาถึงงานแล้วนะครับพี่น้องท่านใดไผ่จะให้จะหอมกันทำอีโลเจิญไว้นะครับที่กลางเต็นท์เฮาตั้งเต็นท์ไว้หั่นมีสลุงยันไผ่จะหอมกับจอมตามเจตนานะครับเปิ้นจวนคนมาแท่ยอด บ้านทาซบเบยบ่ได้ยินซาคำบ่ ลองเปิดประกาศสดาพี่น้องฟังบ่เถอะคน100 คนลุกมาบ่เกิน5 คน สักเตือกับ เหรียญบาทจอมลงสลุงแก๊ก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 โอ้ยใจกูบ่ดี อันสักคนเหรียญ10จอมก็ก้อยกับเนี้ย หยอดลงแคลงกับนี่เงินควายบ้าน อันสักคนพี่น้องสถาจกใบร้อยมาตาเขาเป่งเลยโอ้อีแม่นั่นจกมาร้อยก็รู้อีหนอกุ้มกับขนมละอ่อนครับโลดเลยจอมไปปุ๊บทอนคืน95ก่อนเลย กูยังแพงกูได้5 บาทอยู่อีหนออันสักคนจกใบร้อยมาหอมถามแรก ตีดีแรกเปิดเลอะบ่แรกมาหุ่มมาแรกที่กันทำบน เอาใบร้อยแรกไปตอนใด120ปูตื่นแหนม20 บาทก่อนเพราะท่านว่า นั่นเป็นน้องสัตว์นางหลายลองวอเตอร์ลองเปิ่นจวนทำบุญทำกุศลนะ ตัวเจ้าไปอ่านหนังสือฮันติงไปเจอใส่เขาว่าได เขาถามว่าสตังใบปันน่ะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไหน เขาว่าสตังใบปันส่วนใหญ่อยู่ในธนาคารอยู่ในตู้เซฟอยู่ในร้านเพชรร้านพลอยอยู่ในห้างใหญ่ๆห้องแอร์อยู่ในกระเป๋าคุณหญิงคุณนาย ใบ500กันไล่ๆกัน ใบร้อยเอาไว้อย่างซื้อของในเซเว่น ใบซาวใบ50ไม่ไหนถ้ามันหนีบต้นผ้าป่าก็อยู่ในการทำ บ้านก็ไปจำตำห้อมตำหูในกระกึดกันคนเดียว ไผ่เกยพ่อง เวลาเกยกับเวลาไปขึ้นเนินใหม่กินแขกแต่งงานเพื่อจะมีดนตรีมาเล่น พอมีดนตรีมาเล่นศรัทธาพี่น้อง มันต้องมีนักร้อง มีนักร้องบ่มีคนเต้น มันก็บ่ม่วนนะเมาะ เอาคนเฒ่าไปเต้นเขาก็บ่ใค่ผ่อ ต้องเอาสาวจิตลิด 18 19 20 ปดโธ่ สุมาเต๊อะ ใส่กระเตียวในเสื้อยกทรงเต้นเดอะเดอะเดอะบนเวทีขาวโจ๊ะโฟะ ไอ้เฮาก็บ่ใจ้ใค่หันอีหมู่ขาวๆ หมู่นั่นน่ะ แต่วันซืนก็ยืนผ่อเกิ่งคืน <laughs> บอกหมอกมันนะ แล้วพี่น้องสังเกตก่อ เวลาตี้เขาเต้นบนเวทีนะ อะหยังเกิดขึ้น ใบซาว ใบ 50 บางเตื้อเป๋นใบ 100 ปู้นนะ เขาปั้นอย่างเขานึ่งนี่ ปั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยใด ไปจ่อมต๋ามห้อมต๋ามฮูอีหมู่นะ ห้อมไหนฮูไหนก็กึ๊ดกับคนเดียวเต๊อะ ปู่จารย์ก็บอก วันนั้นตุ๊เจ้าปั้นใบ 50 กูขอไปจ่อมสักกำ อะหยังมีหั้น ปู่จารย์จั่วแขนบ่นาน กูบ่นานเสียคนนี่เนาะ ข้าใค่ถามอะหยังมีหั้น ลองเขาไปจ่อมมาต๋าไม่ได้ขำอยู่หั้นหรอก บางคนซวกเข้าไปภายในปู้น มีอีลุงหั้นคนก่ะ จะไปฮ่วมงานขึ้นเฮือนใหม่ สตางค์มีติด ขอตังค์เมีย สู ข้าขอเอาตังค์ข้าหน่อย ข้าจะไปฮอมขึ้นเฮือนใหม่ สตางค์ย่อยก็บ่มี เอาใบ 500 หื้อไป สู ฮอมไป 100 เน่อ ซอแหลกคนเดียว แล้วเหลือปิ๊กมาตวย จะหื้อลูกไปโฮงเฮียนไปซื้อของกิ๋นวันพูกตวย เข้าไปในงานศรัทธาพี่น้อง เปิ้นจ่อมกั๋นสนั่นปั่นปื๊น จ่อมห้อมจ่อมฮู สาวตุ๊เต้นโคโยตี้นะ ตั๋วก็ใค่จ่อม ใผก็มาแซว โอ้ บ่จ่อมตวยเปิ้นกับป้อเลี้ยง โอ้ เป๋นใบ 500 กูบ่ได้จ่อมกับเปิ้นละ เนี่ยได้เซาะแลกใผ ใผก็บ่มีหื้อแลก ไปหาเจ้าภาพก็ยุ่งฮับแขก ตัดสินใจ๋บ่ะ เพื่อหน้าต๋า ปั้นใบ 500 นะกะ เสร็จแล้วไปยื่นจ่อมอีนะ จ่อมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ จั่วแขนไว้ ฟั่งไปเตื้อมานี่ก่อน จักแขนลงมากระซิบซุบซาบข้างหู อันกะเดียวมึงทอนหื้อป้อกำเนิด 450 ปี๋วะเนาะ เนี่ยยังบ่ไปตู้บริจาคเขเปิ้นฮอมทอน 450 บ่กองอีนั่นลงไปหลังเวที จักสตางค์ออกมาผ่อ โอ้ ใบ 500 มึงว่า ซ้อนรถหัวปิ๊กเนี่ย กูเต้นคืนฮุ่งเขาจ้างกู 300 ปูนี่จ่อมกำเดียวกูได้ 500 ก็เหมือนว่า ปิ๊กไปบ้านผิดกับลูกกับเมียแหม น่ะไหนว่าม่วน ไหนว่ามีความสุข พี่น้องศรัทธาตังหลาย บางคนมันตุ๊เจ้าไปเตศน์ธรรมตี้อำเภอฝางเมื่อหลายปี๋มาละ สมัยโทรศัพท์เนาะ ตุ๊เจ้าว่างก่อ ถ้าเฮาว่างไปหมดศรัทธาพี่น้อง ถ้าเปิ้นนิมนต์ตี้ไหน ใก้บ่ว่าไก๋บ่ว่า ไปเตศน์ธรรมเมืองฝาง พี่น้องศรัทธา ระยะเวลาก๋านเดินทางจากแม่ริมไปฝางประมาณ 3 ชั่วโมง ใก้ สุมาเต๊อะ บ้านเฮานี่ใก้เหลือ ออกวัดตั้งแต่ 5 โมงมะแลง ไปเถิงงานศพตี้อำเภอฝางเกือบ 2 ทุ่ม บ่หลง เอารถไปจอดปากซอย บ่กล้าเข้าไปบ้านศพหลวง เพราะอะหยังถึงบ่กล้าเข้าไปบ้านศพ เพราะหน้างานศพมีเวทีดนตรีวงใหญ่ โป้โตเก้าเวทีใหญ่แต่ศาลาหลังนี้คนนี้ จะไปเกิ่งไห้ภาษีผมโห ไฟเป๋นร้อยสี วัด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  ต๋ายแล้วกูมาผิดงานเนี่ยก้า เกิดเปิ้นแต่งงานเนี่ย แล้วเฮากำธรรมไปเตศน์บ้านศพ เขาจะเล่าตั้งแต่เมืองฝางพ้นไปแม่ทาพุ้น เลยฟังเตื้อ ผ่อก่อนงานอะหยังบ่ฮู้ สักกำนึ่งเจ้าหน้าตี้ ชลบ. เตียวออกมา ตี้มาซอกกิ๋นน้ำ เฮาก็เอิ้นถาม อ้าย อันนี้แม่นบ้านศพก่อนะ แม่นแล้วเหรอ ตุ๊ลุกไหนมานี่ ลุกแม่ริมมา เออ แม่นละตุ๊เจ้า แต่เจ๊าได้ยินปู่จ๋ารย์ประกาศ เปิ้นนิมนต์ตุ๊เจ้าแม่ริมมาเตศน์ธรรม เข้าไปเต๊อะ แม่นละบ้านศพ ก็ดนตรีดังแต๊ดังว่าหั้นน่ะ โอ้ เข้าไปเต๊อะต้าน เขาหันผ้าเหลืองเขาตึงยั้งอีกว่ะ แป๋งโต้ษใส่ผ้าเหลือง เตียวเข้าไปบ่เป๋นตาสุข ศรัทธาปี้น้อง ดนตรีมันดัง จังหวะดนตรีมันก็โวย ไอ้เฮาเป๋นตุ๊เจ้า เตียวจ๊ะๆ สำรวม มันบ่เข้าจังหวะเปิ้น เตียวเข้าไปสั่นตึงแข้งสั่นตึงขา ตึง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  กูก็เต้นจ้างแล้วใจ๋ขึ้นนะ เต้นงามแล้วสู่เขาก่อน โห บ่ากองเฮาเตียวเข้าไป เขาหันผ้าเหลืองยั้งแต่เฮ้ย ดนตรีเริ่มเบาเสียง นักร้องเริ่มลงเพลง ไอ้หมู่เต้นๆ ดีดๆ